สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวณิชาภัทร หันสันเทียะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนนางรอง บทอ่านฟังเสียงร้อยแก้ว รอบคัดเลือก เกียรติมุข เกียรติมุข คือรูปหน้าของอสุรกายที่มีลักษณะดุร้ายตนหนึ่งในลัทธิฮินดู ซึ่งปรากฏแต่เพียงส่วนศีรษะและริมฝีปากส่วนบนเท่านั้น มักพบประดับอยู่บนยอดของซุ้มหน้าต่าง หรือประตู หรือทำเป็นรูปประดับหัวเสาตามเทวสถานต่างๆ โดยเฉพาะเทวสถานพระศิวะ ต่อมาภายหลังนิยมใช้ประดับตกแต่งสถานศักดิ์สิทธิ์ทั่วไป ทั้งที่เป็นของศาสนสถานฮินดู หรือศาสนสถานในศาสนาพุทธ และยังใช้ตกแต่งพระราชวังในลักษณะที่เป็นเครื่องหมายของผู้พิทักษ์สถานที่ หรือเป็นเครื่องรางมงคล คุ้มครองสถานที่นั้นให้พ้นจากความชั่วร้ายต่างๆ รูปเกียรติมุขในสมัยแรกๆ กล่าวกันว่า มีลักษณะคล้ายหน้าคน แต่จากพัฒนาการทางศิลปะในสมัยต่อมา รูปหน้าเกียรติมุขมีลักษณะเปลี่ยนไปเป็นหน้าคล้ายสิงโตมากขึ้น และในที่สุดเปลี่ยนไปเป็นหน้าคล้ายอสุรกายในภายหลัง ทางอินเดียตะวันตกในลัทธิฮินดู มีนิยายปรัมปราเล่าสืบกันมาว่า มีอสูรตนหนึ่งชื่อชลันทร ผู้เป็นใหญ่แห่งเมืองมาร ได้ทราบว่าพระศิวะจะเข้าพิธีอภิเษกสยุมพรกับนางภารวดี ผู้งามเลิศในจักรวาล อสูรจึงส่งราหูเป็นทูตไปแจ้งให้พระศิวะยินยอม ส่งนางภารวดีให้แก่ตน เพราะสำคัญตนว่าเป็นผู้สมควรจะได้นางภารวดียิ่งกว่าผู้ใด ทำให้พระศิวะทรงโกรธแค้น จนถึงกับบันดาลให้เกิดอสุรกายที่ดุร้าย มีหน้าคล้ายสิงห์ มีลิ้นยาว ตัวผอมเกร็ง และมีความหิวกระหายเป็นนิจ ผุดขึ้นระหว่างคิ้วของพระองค์ และพระองค์สั่งให้อสุรกายนั้นจับราหูกินเสีย ราหูมีความกลัวเกรงต่ออสุรกาย จึงร้องขอให้พระศิวะไว้ชีวิตตน ซึ่งพระศิวะก็ทรงยอม เมื่ออสุรกายจับราหูกินไม่ได้ ก็ทูลขอสิ่งอื่นที่ตนจะกินแทนราหูเพื่อดับความหิว พระศิวะจึงสั่งให้อสุรกายกลืนกินร่างของตนเอง ซึ่งอสุรกายก็ทำตาม โดยกลืนกินร่างและแขนขาจนสิ้น เหลือแต่ส่วนศีรษะและริมฝีปากบน พระศิวะเห็นดังนั้น ก็มีความสงสาร เห็นในความภักดีเชื่อฟัง จึงประทานพรให้อสุรกายนั้นมีชื่อว่าเกียรติมุข และให้มีที่อยู่เหนือซุ้มประตูทางเข้า เทวสถานพระศิวะ เกียรติมุขนี้บางทีเรียกว่าหน้ากาล ซึ่งหมายถึงผู้กลืนกินเวลาทุกขณะในโลกที่ไม่อาจเรียกกลับคืนมาได้ ขอบคุณค่ะ